นี่ก็มีหลายเรื่องนะที่น่าสนใจนะฮะวันนี้เวลาจะหมดแล้วตอนแรกเนี่ยเราคิดว่าจะสัมภาษณ์บกแมนนะแต่ว่าเห็นว่า
ค่ะ
เอ้าหรือว่ามาอ้าวนี่ไงโอ้โหสวัสดีครับบกแมน
อ่าพี่แมนมาแล้ว
อืม
อ่า
ครับ
พี่แมนบอก
ตอนแรกนึกว่าสัญญาณ
สวัสดีครับ
ลืมลืมพี่แมนได้ยังไง
จะไม่มาซะแล้ว เออนึกว่าสัญญาณไม่มาตอนแรก
มารออยู่ครึ่งชั่วโมงแล้ว
อ่าวันนี้
พี่แมนรออยู่
เอามารอแล้ว <laughs> เอามารออยู่
<laughs> รอ
โอเคก็
รอครึ่งชั่วโมงอ่ะ
ครับก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวบกแมนนะครับก็จะไปพูดคุยกับนักข่าวเกี่ยวกับกรณีของเอ่อการแพร่โควิดคลัสเตอร์ใหม่ใช่ไหมบกแมน
เอ่อคือตัวเลขก็น่าตกใจนะที่หัวหินเนี่ยตอนนี้คน
อืมอืม ครับ
ติดโควิดกันแล้วเนี่ยประมาณ สามร้อยคนเกือบจะสี่ร้อยแล้ว
ครับครับ
เกือบจะสี่ร้อยแล้วตอน
อืมค่ะ
อืม
นี้ก็ทางหัวหินเองก็เตรียมเรื่องของเอ่อ โรงพยาบาลสนามหลายจุดแล้วเพื่อที่จะรองรับ สิ่งที่กำลังจะมาถึงซึ่งยังคาดการณ์ไม่รู้ว่ามันจะพุ่งไปถึงห้าร้อย หรือเปล่าไม่รู้เฉพาะหัวหินอย่างเดียวนะเวลานี้ตัวเลขมันก็น่าน่าตกใจมาก
อืมอืม อ
อืมื
มอืม
อ่า
ครับซึ่งซึ่งที่ครับ
แล้วเขาบอกว่าเป็น
อืมอืมเชิญครับเชิญครับ
ครับ ซึ่งซึ่งก็บอกมันอันนี้มันเริ่มจะส่งผลกระทบเรื่องของธุรกิจในหัวหินที่
อืม
วันนี้เราอาจจะเห็นว่านักท่องเที่ยวเนี่ยไปทะลักอยู่ที่ชะอำ แน่นอยู่ที่ชะอ
ครับ
อืมค่ะ
ำคนไม่กล้าไปที่หัวหินไงเพราะว่าหัวหินนี่มีคนติดกันเยอะมาก
อืม
แล้วก็เลยนักท่องเที่ยวก็เลยมามาแออัดกันอยู่ที่ชะอำหรือหาดสำราญทางเนี้ย
อืม ครับครับ
เนี่ยอันนี้อันนี้คือตัวเลข
ซึ่ง ไอ้คลัส ครับ
อืมเอาเชิญนะเชิญนะ
อืมซึ่งซึ่งที่บอกว่าอ่าที่ติดกันที่ระบาดกันที่ประจวบคีรีขันธ์เนี่ยมันมาจากคลัสเตอร์จากสถานจากสถานบันเทิงใช่ไหมพี่แมน
อ่า มันเชื่อมโยงกันหลาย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 อย่างหลาย
อืม ครับ
ทั้งเรื่องของสถานบันเทิงจากกรุงเทพอะไรต่างๆเนี่ยมันรวมกันแล้วเนี่ยไป
เชื่อมเชื่อมอืม
กระจุกที่เชื่อมเชื่อมกันหลายจุดเนี่ยมันก็ไปอยู่ที่หัวหิน
ครับครับครับ
ซึ่งจริงๆจริงๆเนี่ยตอนนี้ทางภาครัฐเองก็ก็เตรียมอยู่ไม่น้อยทั้งในส่วนของหัวหินเองในส่วนของตัว จังหวัดเองนะตัวจังหวัด มาก็เตรียมเรื่องของ
อืม
อ่าโรงพยาบาลสนาม ซึ่งแน่นอนนะเขาเขาประเมินแล้วว่า
ครับครับ
อืม
โรงพยาบาลของรัฐที่มีอยู่เนี่ยทั้งรวมโรงพยาบาลเอกชนด้วย น่าจะไม่พอที่จะรองรับ
อืมอืม เออ
คนที่จะติดโควิด
เอ๊ะ
อื
ในอนาคตเนี่ย
ครับ
ม
แล้วถ้าเกิดไม่พอก็เท่ากับว่าต้องหาก็ต้องหาโรงพยาบาลสนามอีกอืม
เพราะฉะนั้นเขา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 เตรียม เขาเตรียม ใช่เขาเขาเตรียมตั้งโรงพยาบาลสนามซึ่งก็อาจจะใช้ที่
อืม
ค่ายทหารในในพื้นที่ใกล้เคียงหรือว่า
อืม
อาจจะเอาโรงแรมบางโรงแรมซึ่งกำลังติดต่อเนี่ยเอามาทำเป็นโรงพยาบาลสนามด้วยทำเป็นบ้าน
อืม
ทำเป็นที่พักให้กับผู้ป่วยนะฮะ
ครับครับแล้วถ้าเกิดอืม
เพราะตอนนี้ตอนตอนนี้ก็ก็ ตอนนี้ผมคิดว่าต้องต้องต้องจับตาดูที่หัวหินนะเป็นตัวเลขที่คิดว่ามันพุ่งขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ผมได้คุยกัน
ครับ เออน่ากลัวนะ
กับทีม
อืม
ได้คุยกับนักข่าวล่าสุดเมื่อสักพักที่ผ่านมาบอกว่าตัวเลขมันน่า พรุ่งนี้เนี่ยน่าจะขึ้นไปถึงสี่ร้อย
ครับแล้วพูด
อื
อ่าตัวเลขตัว
ถึงวิธีการที่เขากระจายพวกวัคซีน
ม
อืม
ล่ะครับตอนนี้มันมันมันเป็นยังไงบ้างล่ะที่หัวหินที่ประจวบเนี่ย
คือคือคือวัคซีนที่ไปถึงหัวหินเนี่ยมัน เขาก็จะสรรไปรัฐบาลเองกระทรวงสาธารณสุขนี่ก็จะสรรไปตามจำนวนประชากร
อืม อืม
ตามเฉลี่ยตามจำนวนประชากรที่ถ้าคิดว่าหัวหินเนี่ยมีประชากรสักเท่าไหร่ เขาก็ถัวเฉลี่ยแล้วก็ส่งไปให้ตามสัดส่วน
ครับ
แต่ว่ามันจะไปถึง
อืมอืม
อ
บุคคลเสี่ยงก่อนบุคคลที่มีความเสี่ยงเนี่ย
ืม
ก็ให้บุคลากรทางการแพทย์หรือคนที่ทำงานใกล้ชิดอยู่ตรงนั้นก่อน
อืมอืม
แต่ว่าในส่วนของของคนอื่นๆซึ่งมี มีโอกาสที่จะไปใกล้ชิดกับผู้ป่วยอะไรต่างๆพวกนี้อันนี้ ก็รอ ระลอกที่กำลังจะมา อีกรอดอีกอีกอีกชุด
อืมอืม
อืม
หนึ่งฮะ
แต่ก็แน่นอนว่าคนป่วยที่เขาติดเชื้อโควิดอยู่เนี่ยเขาฉีดวัคซีนไม่ได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นวัคซีนที่กระจายลงไปเนี่ยมันต้องกระจายลงไปให้กับคนที่ยังแข็งแรงอยู่แล้วก็เป็นกลุ่มเสี่ยงก่อน
อืมอืม อ่า ใช่แต่ใช่อ่าบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยต้องเป็นชุดแรกที่จะต้องได้รับการฉีด
อืม อืม
วัคซีนก่อน เพราะว่าบุคคลกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เสี่ยงมากที่สุดทำงานใกล้ชิดกับผู้ป่วยอืม
อ๋อ อืมอืม เสี่ยงมากที่สุด ครับโอ้เพราะฉะนั้นเนี่ย
ทั้งแพทย์ทั้งพยาบาล
ครับ
อืม
บกแมนเพราะฉะนั้นนอกจากเรื่องของวัคซีนแล้วอะที่สำคัญมากๆเลยก็คือการหาเตียงให้ผู้ป่วยถูกไหมเพราะว่าตอนนี้เนี่ย
ครับ ใช่
คือจำนวนมันพุ่งทะลุขึ้นเลยอะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเตียงมันมีไม่พอเนี่ยมันอันนี้เรื่องใหญ่เลยนะ
อืม คือคือเวลานี้เขาประเมินแล้วว่าถ้าใช้เตียงเฉพาะเตียงในโรงพยาบาลเนี่ยไม่น่าจะพอ
อืม ไม่พออืมอืม
ไม่น่าจะพอเขาถึงเตรียมเรื่องของ
อืม
โรงพยาบาลสนามที่เตรียมจะตั้งทั้ง ในค่ายทหารหรือว่าในพื้นที่ที่เป็นที่ว่าง
อืม โรงแรมต่างๆอืม
โรงแรมต่างๆก็ประสาน แต่ว่าสิ่งที่สิ่งที่นักข่าวผมได้คุยนักข่าวเมื่อกี้สิ่งที่เขากังวลก็คือเรื่องของผลกระทบในเชิงธุรกิจ
ครับ อืม เออเออเขาเขากังวลว่า
อย่าอย่าลืม
อื
ยังไงบ้าง
อย่าลืมว่าหัวหินหัวหัว
ม
อืม
หัวหินนี่คือเมืองท่องเที่ยวนะ
อ่าอ่า
หัวหินหัวหินนี่คือเมือง
ครับ
ค่ะใช่
ท่องเที่ยวทีนี้ถ้าหากว่า เกิดโรคระบาดมาขนาดนี้แล้วก็นักท่องเที่ยวหายไปเนี่ยธุรกิจโรงแรมธุรกิจร้านอาหารธุรกิจ รีสอร์ทต่างๆเนี่ยมันก็จะได้รับผลกระทบไปหมดเลย
อืม
อืม
อืมอันนี้อันนี้อันนี้คือคือก็ นักธุรกิจเองก็ก็พยายามสะท้อนมาเหมือนกันว่าทำอย่างไรอย่าให้ มันแพร่ระบาดไปมากกว่าที่เป็นอยู่เวลานี้มันสเกลเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเร็วมากกราฟเนี่ยนะ
อืมอืม
มันเพิ่ม
โหพอพอ
อืม
ขึ้นเร็วมาก
พอเรามาคุยกันแบบนี้เนี่ยนะ
อืมอืมฮะ
พี่แมนคุณแนทมันมันเท่ากับว่าถ้าเกิดจะถามว่าเอ๊ะแล้วแบบนี้มีวิธีการที่จะแก้ไขปัญหาอย่างไรเนี่ยโอ้โหถามแบบนี้แล้วมันมันตอบยากจริงๆเนาะ
ครับ
ตอบ
เวลาเกิด
มัน
ยากตอบยากค่ะ
สถานการณ์แบบนี้ขึ้นมา
อ่าคือคือ
ไม่รู้จะตอบยังไงเลยนะเออ
ก็ก็เหมือนเอาเอาที่สบคแนะนำว่าสมควรจะปฏิบัติตัวอย่างไรปฏิบัติตัวอย่างไรหนึ่งก็
เออเออเออเขาแนะนำ เออ ครับ
ก็หนึ่งอยู่อยู่บ้านได้ไหมถ้าอยู่บ้านได้ก็อยู่บ้าน
เออเออ
อืม
อยู่บ้านไม่ได้คุณก็ ป้องกันตัวป้องกันตัวอย่างไรใส่แมสล้างมือ
อืมอืม
อ่าใช้เจลล้างมือใช้แอลกอฮอล์ ขยันล้างมือหน่อยออกข้างนอกได้แต่ว่าใส่แมสอย่าลืมแมสติดไม้ติดมือไป
อืมอืม
ปฏิบัติตามที่เขาแนะนำอืม
ทีนี้พูดครับอืม อืมอืม
แค่นั้นเอง
พูดครับแต่ทีนี้พอพูดถึงเรื่องของผู้ประกอบการเนี่ยอย่างรายใหญ่ๆเนี่ยเราก็ยังมีความรู้สึกว่าเปรียบกับเหมือนเปรียบเปรียบเสมือนนักดำน้ำเนี่ยเขามีถังออกซิเจนที่มันใหญ่ใช่ไหมเขาก็สามารถดำน้ำได้
อืม อืม ครับ อืมฮะ
อืม
นานกว่าแต่
ก็
สำหรับผู้ประกอบการขนาดกลางหรือว่าขนาดย่อยขนาดเล็กๆเนี่ยฮะคนเหล่านี้เนี่ยผมว่าเอ่อสายป่านเขาก็สั้นถังออกซิเจนเนี่ยก็เล็กนะถ้าหมดไปแล้วเขาจมน้ำก็อาจจะฟื้นไม่ได้อีกอ่ะ
อืม ฮะ ครับ
อันนี้เป็นสิ่งที่น่าคิดมากเลยนะพี่แมน
ก็ไม่ คือคือคืออันเนี้ยคือสิ่งที่ภาครัฐเองก็ต้องไป ยื่นมือเข้าไปช่วยหรือดูแลอย่างไร
อื
อืมอืมอืม
จะจะช่วยเขาอย่างไรจะ
มค่ะ
เหมือนที่อาจารย์บอกก็จะซับซิไดหรือเปล่าช่วยเหลืออุดหนุน
ครับ เออยังไงใช่ไหม
ไอ้ไอ้ไอ้กิจการขนาดเล็กเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่ต้องไป ไปคิดแล้วก็ไปประเมินว่าจะให้การช่วยเหลือเขาอย่างไรให้เขา ยืนอยู่ได้แล้วก็เขาเดินได้ในอนาคต
ครับครับ
อื
วันวันนี้นี่คือวันนี้เนี่ย
ม คือค่ะ
กิจการขนาดเล็กเนี่ยเหมือนกับมันหายไปแล้ว
อืมอืม
กิจการขนาดเล็กเนี่ยหลาย
อื
จมไปแล้ว
หลายกิจการมันหายไปแล้ว
ม
จมไปแล้วอืม
ร้านอาหารหลายร้านก็เลิกกิจการ
หมูปิ้งไก่บาร์บีคิวไก่ย่างเหล่านี้ไปหมดแล้วล่ะร้านส้มตำอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม อ่าอ่าพวกนี้ ยิ่ง ไอ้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 ร้านส้มตำชายหาดหัวหินตอนนี้มันก็
อืม ค่ะ
อืม
ขายไม่ออกเพราะไม่มีนักท่องเที่ยวไป
ขายไม่ออกไม่มีคนกินไงพี่แมนเออ
อืม ใช่อ่า
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจพี่แมนมีอีกเรื่องนึงก่อนที่มันจะจบรายการเราอ่ะเป็นเป็นเรื่องใหญ่เลยที่เราคุยกันเอาไว้อ่ะเกี่ยวกับเรื่องของนครศรีธรรมราช
อืม ฮะ ครับ
นครศรีธรรมราช
อ่ะพี่
อ๋ออ่าอ่า
เล่าให้ฟังหน่อยสิเออว่ามันเป็นยังไง
ก็ก็ก็นครศรีธรรมราชเนี่ยคือมีมี
อืม
มี อ่าคนที่เดินทาง คนที่เดินทางไปนครศรีธรรมราชโดยสายการบินไทยไลอ้อนแอร์เนี่ยสอง
ครับ
มีสองสองคนคือผู้หญิงคนผู้ชายคนเป็นเป็น เป็นแฟนกัน
ครับ
ผู้หญิงเนี่ยไปตรวจแล้วชัดเจนว่า ติดโควิด
อ้าวโอ้
ผู้หญิงเนี่ยอ่าผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงเนี่ยชัดเจนว่าตรวจแล้วว่าติดโควิดเมื่อวันที่สิบ
โอ้ ครับ อืมอืม
วันที่สิบเนี่ยยืนยันชัดเจนว่าผู้หญิงคนนี้ติดโควิด
ครับ ครับอืมอืม
แล้วแล้วเขาก็ไปขึ้นเครื่อง ไปขึ้นเครื่องไทยไลอ้อนแอร์เนี่ยเดินทางกลับไปนครศรีธรรมราชในวันที่สิบเอ็ด ผู้ชายเนี่ยเดินทางไปวันที่สิบเอ็ดแต่ไปตอนเช้าผู้หญิงไปตอนเย็น
ครับ
อืม
แยกกันไปเหรออืม
ซึ่ง อ่าแยกแยกกันไปเข้าใจว่าในในการจองตั๋วเนี่ยจะจองจองไม่ได้เลยเลยไปคนละสายการบินกัน
ครับ ครับครับ
แต่ว่าแต่ว่าจริงๆเขาก็เป็นแฟนกัน คนหนึ่งเนี่ยอยู่อำเภอ
เป็นแฟนกันอืม
คนหนึ่งเนี่ยอยู่อำเภอเมืองอีกคนหนึ่งอยู่อำเภอพระพรหม
เป็นคนนครเหมือนกัน
เป็นคนนครเหมือนกันทั้งคู่เนี่ยเป็นคน
อืม
อืม
นครเหมือนกันแต่ว่าอยู่คนละอำเภอกัน
ครับครับ
อยู่คนละอำเภอกัน
อืมอืม
แต่ว่าผู้หญิงเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าตัวเองเนี่ย ติดโควิดแน่นอน
เป็นอืมอืม
อ่าแล้วก็อันนี้อันนี้ไม่รู้จะว่าจะวินิจฉัยได้หรือเปล่าว่าปกปิดข้อมูลเพราะว่าเขา
อืม
เขาไปขึ้นเครื่องที่สนามบินเขาก็มีการตรวจอุณหภูมิแต่ว่าเขาไม่แสดงอาการป่วย
ครับ
อาการป่วยของเขาเนี่ยไม่
ก็ต้องมาดูว่าเขามีการสอบถามไหม
อืม
ไม่
ล่ะพี่
มา
อืม
ไม่ได้แสดงออกเพราะว่าสายการบินเขาก็ให้ไปแตะมือหรือว่าวัดอุณหภูมิที่หน้าผากว่าอุณหภูมิมาเท่าไหร่ก็ไม่ได้เป็นอะไรเพราะอาการก็ไม่มี
อืม ก็ไม่ได้เป็นอะไร เออ เออ
อืมแต่ว่าเขาเนี่ย
อืมอืม
เขาเนี่ยประสงค์จะเดินทางกลับบ้านไปรักษาตัวที่บ้าน
ครับ
รู้ว่ารู้ว่าติดโควิดแต่ประสงค์จะเดินทางกลับบ้านไปรักษาตัวที่บ้าน
อืมอืม
แล้วก็ แล้วก็เนี่ยแหละคือหนึ่งต้องไปดูว่าข้อบกพร่องมันอยู่ตรงไหนสนามสายการบินไทยไลอ้อนแอร์ได้มีการตรวจเช็คโดยสมบูรณ์ไหมตัวสนามบินดอนเมืองได้มีการตรวจโดยละเอียดหรือไม่อย่างไรได้
ครับ อืมอืม อืมอืม
อ่าตรงนี้ข้อบกพร่องตรงนี้มันอยู่ที่ไหนหรือว่าผู้หญิงคนนี้ขาดจิตสำนึกในการรับผิดชอบต่อสังคม
อืม
อืม
ครับ
อ่าก็รู้รู้อยู่แล้วว่าตัวเองป่วยเนี่ยก็ควรที่จะอยู่กับที่
ครับก็ ไม่ควรจะเดินทางนะเออ
หรือเรียกรถ หรือเรียกรถรถพยาบาลเนี่ยมารับไปโรงพยาบาล
อืมอืม
ไม่ควรจะนั่งรถสาธารณะแล้ว
ครับ อืมอืม
ไม่ควรจะใช้บริการของสายการบินแล้วอืม
คือที่ที่ ครับ ที่ที่พี่แมนพูดเมื่อกี้มันก็น่าสนใจนะว่าการที่เขามาขึ้นเครื่องบินแบบนี้เนี่ยเท่ากับว่าเขาเป็นการปกปิดข้อมูลไทม์ไลน์หรือเปล่านะซึ่งในความเป็นจริง
ครับ อืม ก็ก็เนี่ย
อือหือ
แล้วถ้าเกิดว่าปกปิดเนี่ยเออมันก็ผิดกฎหมายอยู่อยู่อยู่หลายข้ออยู่หลายเล่มเหมือนกันนะ
อืม ก็ก็มีทั้งผิดผิด
ผิดอย่างยกตัวอย่างเนี่ยเออ
มีทั้งผิดพรบควบคุมโรคต่างๆก็ผิดอ่า
โรคติดต่อ อืมประมวลกฎหมายอาญานี่ก็มีนะมาตราหนึ่งสามเจ็ดนะ
พรบฉุกเฉิน พรบฉุกเฉินเนี่ยคุณก็มีความผิดนะ
เออ
อืม
มีมีแต่ทีนี้ก็ต้องมาดูกันแหละว่าว่าว่าในสายตาของกฎหมายเนี่ยเขาจะมองว่าอย่างไรนะฮะว่าอย่างสมมุติว่ามันจะผิดใน
อืม อืม ฮะ
อืม
มาตราหนึ่งสามเจ็ดของปอาญาหรือเปล่าในฐานการ
อืม อ่า
แจ้งความอันเป็นเท็จแก่เจ้าพนักงานเพราะว่าในเรื่องนี้ใครเป็นเจ้าพนักงานมันก็ต้องตีความต่ออีกนะ
ให้อ่าให้
ค่ะ
อืมอืม
เขาเขาเขาอาจจะไม่ได้เขาเขาเขา
แต่เมื่อเมื่อสักครู่นี้เหมือนค่ะ
เขาอาจเขาอาจจะไม่ได้ให้ข้อมูลเท็จก็ได้แต่ว่าเจ้าหน้าที่ไม่ได้ถามเขาอะ
เออ เออใช่ไหมล่ะ
เพราะว่าเพราะว่าพอเขาเขาลงเพราะว่าเขาพอเขาลงเครื่องที่สนามบินนครศรีธรรมราช
เออแต่เหมือน
อืม
เนี่ยเขาก็โทรไปหาโรง
ครับ
ค่ะ
พยาบาลมหาราชนะเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยป่วยเป็นโควิด
เออเออ
อืม
เขากำลังลงจากเครื่องแล้วก็รถของโรงพยาบาลมหาราชนี่ก็มารับเขาที่สนามบินไปที่โรงพยาบาล
ครับ อืม
เขาเขาก็บอกกับ
ครับครับ
อืม
เจ้าหน้าที่ของรัฐนะว่าเขาเป็นโควิดนะ
เออเออเออก็
เพียงแต่ว่าขั้นตอนการปฏิบัติเนี่ยมันสมควรไหมที่จะเดินทางเนี่ยแค่นี้
เออเออ
อืม
ครับ
อืม
อืมใช่ใช่ค่ะ
ก็ถือว่าน่าสนใจนะพี่แมนนะเออ
อ่า อืม
ค่ะ
ครับ
คือคือ
เหมือนเหมือน
ครับเอาละพี่แมน
คืออันนี้อันนี้
วันนี้ช่วงช่วงบ่ายค่ะ
เออ
อืม
เหมือนช่วงบ่ายเองเนี่ยทางสสจจังหวัดค่ะ
อันนี้คือมันอยู่ที่ อืม
เออเชิญเชิญพี่แมนค่ะ
ครับ
อือหือ
อ่าคืออันนี้มันมันสะท้อนถึงความสำนึกรับผิดชอบต่อสังคม
ครับ
คือถ้าถ้ามีสำนึกความรับผิดชอบต่อสังคมก็งดการเดินทางอยู่กับบ้านหรือถ้าคิดว่าต้องจำเป็นต้องรักษาตัวไปโรงพยาบาลก็เรียกรถพยาบาลจากโรงพยาบาลให้มารับไป
อืมอืม อืมอืมเพราะว่าจริงๆครับ
อันนี้คือคือจิตสำนึกในการรับผิดชอบอ่า
อืมเพราะจริงๆแล้วเธอก็ทราบอยู่แล้วว่า
อืม ฮะ
ป่วยเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคือไปตรวจเชื้อที่ที่โรงพยาบาลเอกชนแล้วปรากฏว่า
อืม
ใช่ใช่
ผลออกมาว่าเป็นแต่ก็ยังตัดสินใจที่จะมาเดินทางอีกนะมาเดินทางมาขึ้นเครื่องบินซึ่งการขึ้นเครื่องบินเหล่านี้เนี่ยมันอาจจะมีคนที่เขาเสี่ยงต่อการติดเชื้อเนี่ยเป็นจำนวนมากนะสร้างความปั่นป่วน
อืม ฮะ อัน
พอสมควรเลย
อันนี้ยัง ยังอันนี้ยังไม่คิดถึงเรื่องที่ว่า
อืม
เธอเนี่ยเดินทางมากรุงเทพเพื่อที่จะมาฝึกอาชีพนะมาฝึกอาชีพมามาฝึกการ
ครับ อืม
ทำชาไข่มุก ไอ้ร้านที่สอนทำชาไข่มุกเนี่ยต้องกักตัวด้วยหรือเปล่า
ครับ อืมอืม
แล้วก็ยังเขายังไปพักที่อพาร์ตเมนต์ที่อพาร์ตเมนต์จะตรวจสอบยังไงจะต้องทำอย่างไรด้วย
โอ้โหพี่แมน
เพราะว่านี่คือพื้นที่เสี่ยงที่เขาเขาไปถึงหมดเลยเพราะว่าเขาไปพักอยู่ที่อพาร์ตเมนต์นี่สองคืน
อืม ครับครับ
แล้วเขาก็ไปไปฝึกอาชีพเรื่องของการทำชาไข่มุกอีก
อืมอืม
อ่าอันอันนี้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 ยังมีเชื่อมโยงไปเยอะนะนอกจากสายการบินที่จะต้อง
ครับโอ้
อ่ากักตัวอ่า ลูกเรือลูกเรือแล้วก็ผู้โดยสารทั้งหมดต้องกักตัวหมด
ครับ อืมฮึอืมฮึโอ้
อ่าอันนี้อันนี้
อื
ก็เท่ากับว่าเนี่ยนะ
มันอืม
ม
นี่แหละนี่แหละก็คือการกระทำของของของคนเนี่ยหรือว่าการกระทำของเราเพียงคนเดียวเนี่ยมันส่งผลเป็นวงกว้างต่อสังคมเลยนะครับ
อืมอืม ฮะ ใช่ใช่อืมฮะ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องคิดให้ดีนะต้องอย่าไปปกปิดไทม์ไลน์รู้ว่าอะไรควรรู้ว่าอะไรไม่ควรนะเออวันนี้ก็หมดเวลาแล้ว
อืม อันนี้อันนี้อันนี้
อืม
พี่แมน
อันนี้อันนี้อันนี้รวมถึงรัฐมนตรีด้วยหรือเปล่าล่ะ
เออ <laughs> ก็ต้องรวมถึงทุกคนแหละพี่
รวมถึงรัฐมนตรี
รัฐมนตรี
ใช่ไหม
ด้วยเปล่า
ท่านไหนคะ
รัฐมนตรี
<laughs> โอ้ยอย่าไป
รัฐมนตรี
ที่ติด
พูดชื่อสิครับ
ท่านไหนคะพี่แบงค์
เอาเอาที่ติดโควิดอะใครอะ
อ่านั่นแหละนั่นแหละนี่
รัฐมนตรีที่ที่ติดโควิดอะต้องต้อง
<laughs>
ครับ
แสดงไทม์ไลน์ให้ชัดเจนมากกว่าที่เปิดเผยออกมาอย่างเป็นทางการ
อ่า ใช่ ทุกคนต้องแสดง
ไม่ใช่ไม่ใช่
มีหลักฐาน
ไทม์ไลน์
เอา
ไหมคะ
ต้องจดไทม์ไลน์
ไม่
มีมีหลัก
อ่าต้องจด
ไม่ใช่
ฐานไหม
ไทม์ไลน์
มีหลักฐานไหม
ไม่ใช่เอาไม่ใช่เอากำหนดการของรัฐมนตรีมาเปิดเผยแล้วบอกว่านี่คือไทม์ไลน์ไม่ใช่
อืมไม่ใช่
คุณแวะกินข้าวที่ไหนกินก๋วยเตี๋ยวที่ไหนคุณไปประชุมกับใครไม่มีอ่ะ
กี่โมงยังไงอืม
อ่า
อ่
เอาละ
ไปตรงไหนบ้างอ่ะ
า
เออน่าสนใจนี่พี่แมนกับคุณนัทวันนี้หมดเวลาแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันใหม่เดี๋ยวพรุ่งนี้
อ่ะ
ค่ะ
เรารับบกแมนมาเร็วหน่อยจะได้สนุกสนุกหน่อยนี่บกมาแชร์ประสบการณ์กับมุมมองนะวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับ
อืม ครับ
ขอบคุณบกแมน
ครับขอบคุณ
ค่
ที่มาร่วมรายการนะ
ครับครับ
ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ อ่า แล้วก็เดี๋ยวคุณแนทอย่าเพิ่งลานะเดี๋ยวเราลาพร้อมกันก็พรุ่งนี้คุณแนทยังอยู่ใช่ไหมอยู่อีกอ่าพรุ่งนี้กับมะรืนใช่ไหมครับ
ค่ะ อ่าโอเค ยังอยู่ค่ะ